เคยรู้สึกเหมือนสิงโตขี้เกียจในป่าคอนกรีตบ้างไหม นอนรอให้โอกาสวิ่งเข้ามาหา แต่สุดท้ายก็หิวโซเหมือนเดิม นานมาแล้วมีสิงโตตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในป่าใหญ่ แต่ไม่ใช่สิงโตที่น่าเกรงขามอย่างที่เราคิดนะ สิงโตตัวนี้ขี้เกียจเป็นที่สุด แทนที่จะออกล่าเหยื่อเอง มันกลับนอนรอให้เหยื่อเดินเข้ามาหาถึงที่ ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ค่อยได้อะไรกินหรอก ในป่าเดียวกันนั้นเองก็มีกวางตัวหนึ่งอาศัยอยู่ กวางตัวนี้ฉลาด ขยันและว่องไวเป็นเลิศ ตรงข้ามกับสิงโตอย่างสิ้นเชิง มันออกหากินเอง รู้จักหลบหลีกภัยอันตราย และเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์ วันหนึ่ง สิงโตขี้เกียจก็เกิดความคิดขึ้น วันนี้แหละข้าจะจับกวางตัวนั้นกิน มันค่อยๆย่องเข้าไปหากวางอย่างเงียบเชียบ หวังจะตะครุบเหยื่ออย่างง่ายดาย แต่กวางไม่ได้โง่ มันสังเกตเห็นความผิดปกติ และรู้ทันทีว่าสิงโตกำลังวางแผนร้าย มันไม่รอช้า รีบออกวิ่งสุดชีวิต สิงโตพยายามไล่ตาม แต่ด้วยความขี้เกียจและความเชื่องช้า มันจึงตามกวางไม่ทัน กวางวิ่งหนีสุดกำลัง พลิกแพลงหลบหลีกจนในที่สุดก็หนีรอดไปได้อย่างปลอดภัย ส่วนสิงโต หมดแรงนอนหอบหายใจอยู่กลางป่าด้วยความหิวโหย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความขยันและสติปัญญาชนะความขี้เกียจได้เสมอ หรือพูดให้คมกว่านั้น ถ้าไม่วิ่งก็อด แล้วคุณล่ะ จะเป็นสิงโตขี้เกียจหรือกวางที่ฉลาดและขยัน เลือกเอา เพราะชีวิตมันสั้นเกินกว่าจะมานั่งรอโชคชะตา